สวัสดีครับ <coughs> เข้ามาสู่ช่องสวนพอดีกินพิณภูมิ วันนี้เราจะเป็นการเอาตาลมาปลูกนะครับ เราจะปลูกริมบ่อเล็กของเราครับ ริมบ่อเล็ก ปลูกระยะประมาณ 8 เมตรครับ 8 เมตร 8 เมตรนั่นเราก็จะปลูก 2 หลุมเลยนะครับ 2 หลุมนะครับ ก็นี้คือพันธุ์ที่เราจะเอามาปลูกครับ มีงอกออกมาเล็กน้อย อุปกรณ์ก็ประกอบด้วยค้อน แล้วก็เหล็กแหลมๆครับ เหล็กแหลมๆครับ แหลมเล็กๆ เล็กๆได้ยิ่งดีครับ ก็วิธีการก็คือจะปักเหล็กแหลมเข้าไปในรูครับนี่ ในรูครับ เพื่อช่วยให้รากมันเดินนะครับ แล้วก็ใส่เลยครับ จุ่มน้ำสักหน่อยหนึ่งครับ จุ่มเข้าไปเลยครับ ครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่ สองต้นนะครับ มันก็จะแยกดันออกซ้ายออกขวากันเองนะครับ นะครับ สังเกตตามธรรมชาติ มีสองสามต้นมันก็ยังมีลูกได้นะครับ ติดๆ กันนะครับ ก็เผื่ออันนี้เป็นตัวผู้นี่เป็นตัวเมีย ถ้าตัวเมียสองตัวก็ดีครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้สองตัวก็ซวยไปครับ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นหมากแถวนี้ เพื่อให้ต้นหมากสูงก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ปีนต้นหมากแล้วค่อยเอาต้นนี้ได้นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาอัปเดตในต่อไปนะ นี่ต้นเดือนตุลา 67 นะครับ